สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดคุณพือใบนาดได้มีการโพสต์ข้อความ และก็ได้โพสต์คลิปลงในกลุ่ม อย่าหาทำ วี วี ไอ พี โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า วันนี้ไม่มีการแถลงของทนาย มีแต่จำเลยที่สองมานั่งขู่ฟอฟอจะฟ้องคนนั้นคนนี้กบเกลื่อนความอัปยศของตัวเอง อยากจะถามว่าจะฟ้องอะไรเขาไม่ทราบแล้วดูสภาพของแกไหวไหมวิ ทำไมตูรู้สึกอายแทนแกจัง
รักทุกคนนี่แม่รักทุกคนนะจ๊ะแจกทุกคนนะได้กันทุกคนใจเย็นๆนะรอคิวก่อนแถวมันยาวนะ นะ รอคิวก่อนแถวมันยาว ตรงนี้มันขายดีนะรอคิวสักหน่อย อ่าคุณอารีขอบคุณมากค่ะ หลายคนบอกว่า จัดไปเลยจัดป้านะ แน่นอนนะคะ จัดไปแล้วสามนะจัดไปแล้วสาม นะแต่ยังยังยังอ่า ยัง เรียกว่าอะไร ปากยังดีอยู่เพราะซองยังไปไม่ถึง นะซองไปไม่ถึงถ้าถึงก็จะอึ้ง ไม่ใช่นะไอ้ค่าปรับธรรมดานะ เอาปรับธรรมดาเนี่ยนะไกล่เกลี่ยกันได้นะอันนี้ไม่เอานะไม่เอาเบาไปนะเบาไป อืมเบาไประดับป้าถ้าทนายดูแล้วนะ ได้แม่สูก็เอานั่นแหละ ทำบัตรคิวเลยบ้า ว่างั้นแหละว่างั้นแหละวิทย์รายชื่อไว้อยู่ มาที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งพันเออ ไม่พูดเล่น ใครจะพูดอะไรยังไงพูดไปนะ ตอนแต่พูดก็อัน เอางี้ปรารถนาดีหลังจากคืนนี้ไปเวลาพูดอะไรก็ระวังหน่อยแล้วกัน ส่วนก่อนหน้านี้ก็คือมันมันเยอะแล้วไงเตือนเตือนมาก่อนคือมัน มันจะเอาไหนก่อนแล้ว สำหรับไลฟ์นี้ถ้า ถ้ามาฟังแล้วนะถ้าจะไปจัดอะไรก็ระวังหน่อยแล้วกันเพราะมันเยอะแล้วไง มันอืดแล้วเนี่ยนะ อืม ยังไม่ดูเลยเนี่ยยังไม่ดูยังไม่ดู ยังไม่ได้เห็น อ่าสาวิตป้าโกโก้กินหมดยังจ๊ะ โอ้ยยังไม่ได้หมดเลยพี่น้องเลย จิบหอมหอม จิบหอมหอม อ่า ไม่รู้จะไปเห็นไปโผล่อะไรตอนไหนไม่เห็นตรงนั้นนะแต่เตือนตรงนี้เตือนว่าที่ต่อจากนี้ไปนะ อันนี้ดูความปรารถนาดีจากป้าแต๋นนะจากเน่งนะจากเน่งจากเธอ จากห้อง นะ เดี๋ยวเราควรจะเรียกชื่อจากแม่นางเอก ด้วยความปรารถนาดีจากนะคะ หลายหลายเวอร์ชันนะมีหลายชื่อ จากนี้ไปนะ ใครจะไลฟ์อะไร ก็อย่าให้ป้าต้องอับอาย นะอย่าให้ เนี่ยนะ หน้าตาสวยๆอย่างเงี้ยต้องอับอายนะ ไม่งั้นนะ อายไม่ได้อย่างนี้ไม่อยากอายอย่างเงี้ย หน้าไม่หนาพอนะอายไวมากนะ โอ้พูดหน่อยก็อายนะ อืม อืม ฮะ หอยไม่หอมยังอายเลยอ่ะ อืมจัดเรียบ จัดให้หมดเลย อันไหนมันเข้าจัดให้หมดเลย อายหมด อย่าให้อายนะ บอกไว้ก่อนตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยคือมันเยอะแล้วเนี่ยเดี๋ยวจัดคิวก่อน ไอ้ที่มันผ่านมาจัดคิวก่อน ให้มีเวลาดูต้องแยกเลยต้องแบ่งสัดส่วนเลยอ่ะต้องแบ่งโซนเป็นสี่โซนคิดดู อืม หลังจากคืนนี้ไปก็ชะลอหน่อยแล้วกัน ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ เวลาคุยอะไรก็ให้ระวัง เนี่ยตัดคืนนี้ไปนะไม่ต้องรีบ อ่าลงที่เรื่องสุดท้าย
หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า เดี๋ยวนี้มันใส่หมวกกันน็อกออกมานั่งแสมแพมแล้วเหรอ ไม่ได้ดูมานานแล้ว พัฒนาการขึ้นนะเนี่ย มีแต่ผู้คนรังเกียจก็ยังจะด้าน จะดันทุรัง ไม่ละอายใจตัวเองวัวลืมทีน พยานโจทย์ให้การเป็นประโยชน์ต่อจำเลย หลับก็ไม่เป็นสุข ตื่นก็ไม่เป็นสุข ฮ่าฮ่าฮ่า สภาพหนังหน้าแบบเครียดเลย มันใครเอ่ย ชื่อชื่อเถิกหรอ ป้าจ๋า ดูเหมือนป้าเหนื่อยๆนะ วันนี้คงหนักน่าดู หุหุ ง่วงก็ไปนอนนะเถอะ ใส่ แอปกล้องจนหน้า หายไปกับความสว่างแล้ว อายกระทั่งหน้าตัวเอง เอาถุงดำคลุมไปโลด จะได้สบายใจกันทุกคน แกจะฟ้องอะไรนางกีแอน เปิดศาลประหารฮามอยแกดีกว่า กล้าก้าหน่อยอย่าดีแต่ขู่จะฟ้องใคร มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆขนาดนั้นนะ ถ้าเกิดฟ้องไปแล้วโดนยกฟ้องเหมือนสามีแกล่ะ ระวังโดนฟ้องกลับจะหนักกว่าเดิมนะ คุณพือใบหนาได้ตอบกับความคิดเห็นนี้ว่า มันพูดเหมือนจะฉลาดนะแต่โง่ชิบหาย โดนข้อหาฟ้องเท็จกลับมาหนักกว่าฟ้องหมิ่นอีกนางฝ่ายแกกับผัวมันชอบโชว์ความโง่โดยเฉพาะมันขู่จะไปฟ้องคนที่เรียกมันว่ากี่หมิ่นอะไรนั่นตูก็ยังหาไม่หายแสดงว่าใครที่ตกเป็นจำเลยคงต้องเคยไปดมหลีมันมาแล้ว